สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ พบกับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนประจำวันที่ 13 กรกฎาคม 2564 นะครับ ในช่วงนี้ก็ถือว่าทางด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน 11 จังหวัดยังมีฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นได้นะครับเป็นระยะระยะนะครับ เนื่องจากตัวแปรที่สำคัญ 2 ตัวนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งจาก แผนที่อากาศผิวพื้นของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ในช่วงตีหนึ่งของมื้อนี้นะครับก็พบว่ามีตัวแปรที่สำคัญนะครับที่เกิดขึ้นก็คือลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับที่พัดปกคลุมทางด้านของประเทศไทยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่ามีกำลังอ่อนลงนะครับ และก็ตัวแปรที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ที่พัดพาความชื้นที่เข้ามาจากทางทะเลจีนใต้นะครับ เข้ามาปกคลุมทางด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับเหตุให้ในช่วงนี้ก็ถือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนถึง 11 จังหวัดนะครับ ยังมีโอกาสที่จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่ง ภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ ไปเบิ่งเมฆที่เริ่มปกคลุมทางด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับก็พบว่าส่วนใหญ่เริ่มสิมีกลุ่มเมฆนะครับที่เกิดขึ้นนะครับที่ปกคลุมทางด้านตอนบนของภาคนะครับ ส่วนใหญ่ก็สิเป็นทางด้านจังหวัด สกลนครนะครับรวมไปถึงทางด้านของอุดรธานีและก็หนองคายนะครับรวมไปถึง นครพนมนะครับที่เริ่มมีเมฆปกคลุมในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกลุ่มฝนที่เกิดขึ้นจริงนะครับ นี่ก็คือเป็นภาพเรดาร์ใช้ในการตรวจฝนนะครับ บริเวณทางด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็พบว่า ในช่วงเช้าที่ผ่านมากลุ่มฝนที่เกิดขึ้นนี้ยังบ่มีความชัดเจนปานใดนะครับ เนื่องจากสิมี เซลล์นะครับเซลล์ของกลุ่มฝนที่เป็นสีเขียวอ่อนนะครับ ซึ่งต้องบอกว่ายังบ่ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเรดาร์อีกตัวหนึงครับเรดาร์ของสกลนครนะครับ สกลนครในช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ถือว่ายังบ่เห็นกลุ่มฝนที่เกิดขึ้นนะครับสิเป็นลักษณะของสัญญาณรบกวนมากกว่านะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งการพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับ 24 ชั่วโมงข้างหน้านี่ก็สิไปเน้นที่ฝนฟ้าคะนองที่สิเกิดขึ้นบริเวณ 11 จังหวัดนะครับทางด้านของอีสานตอนบนนะครับ โดยมีการกระจายของฝนร้อยละ 40 ของพื้นที่นะครับก็ถือว่า พอสมควรนะครับพอสมควรเลยทีเดียวนะครับและการเน้นจังหวัดทางด้านฝั่งตะวันตกเพราะว่าสิเป็นทางด้านของจังหวัดเลยและก็ชัยภูมินะครับ ซึ่ง ในจังหวัดอื่นๆก็ถือว่ายังมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้นะครับ เพียงแต่ว่าอาจสิไปหลายในช่วงจังหวัดเลยและก็ชัยภูมินั่นเองนะครับ ส่วนอุณหภูมิก็มีแนวโน้มที่สิใกล้เคียงกับเมื่อวานนะครับก็คือ 34 จนฮอด 36 องศาเซลเซียสนะครับช่วงบ่ายจนฮอดช่วงแลงนะครับ ส่วนอุณหภูมิในช่วงมื้ออื่นเช้านะครับอุณหภูมิต่ำสุดก็ถือว่าบ่มีอาการเปลี่ยนแปลงหลายปานใดนะครับอยู่ในช่วง 24 จนฮอด 26 องศาเซลเซียสนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งการพยากรณ์อากาศในรายจังหวัดนะครับในอุณหภูมิในรายจังหวัดก็พบว่าส่วนใหญ่นะครับอุณหภูมิ กะสิบ่ค่อยต่างกันนะครับแต่ว่าสิเน้นทางฝั่งตะวันตกนะครับก็คือจังหวัดเลยหนองบัวลำภูรวมไปถึงชัยภูมิที่สิมีอุณหภูมิ ต่ำกว่าจังหวัดอื่นๆนะครับแต่กับบ่หลายนะครับก็คืออยู่ในช่วง 34 องศาเซลเซียสส่วนอุณหภูมิต่ำสุดก็ใกล้เคียงกันก็คือ 24 จนฮอด 25 องศาเซลเซียสนะครับเน้นไปทางตะวันตกเป็นส่วนใหญ่นะครับ เดี๋ยวเบิ่งการพยากรณ์อากาศรายสัปดาห์นะครับเป็นการพยากรณ์ในช่วงวันที่ 13 จนฮอด 19 กรกฎาคมนะครับก็พบว่าส่วนใหญ่ต้องบอกว่าในรายสัปดาห์นะครับเป็นสัปดาห์ที่มีฝนตกได้เป็นระยะระยะเลยนะครับโดยเฉพาะในช่วงหลังนะครับในช่วงตั้งแต่วันที่ 15 เป็นต้นไปนะครับมีแนวโน้มที่สิมีฝนปกคลุม หลายกว่าช่วงแรกนะครับหลายกว่าช่วง 13 กับ 14 นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่มีฝนตกได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ นี่ก็คือโดยรวมนะครับของการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับประจำวันที่ 13 กรกฎาคมนะครับก็คือยังคงเน้นฝนฟ้าคะนองที่ มีการกระจายตัวในร้อยละ 40 ของพื้นที่นะครับส่วนอุณหภูมิก็ถือว่าบ่เปลี่ยนแปลงปานใดนะครับแล้วก็ ในรายสัปดาห์ก็ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้ก็คือสิมีฝน ตกอย่างต่อเนื่องนะครับ นี่ก็คือโดยรวมของคลิปเช้านี้นะครับสำหรับในการพยากรณ์อากาศช่วงเช้านี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน